Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป็นระเบียบเรียบร้อย ยอดพี่น้อง
วันเกิดคนงบน้อยก็แนวนี้นี่แหละ ใช้เจ้าของวันเกิด
จานไปจานมา
วันเกิดคนงบน้อยแนวนี้แหละ
ของวันเกิดถือ ของวันเกิดถือวันมันจะเป็นสี
เบิ่งจักคนนี่ สอง สี่ หก แปด เก้า คือมีแต่เก้า 10
ตอนนี้แต่ว่าต้องสุกุมก็เป็น
ใช้แต่จิมมี่
ในบ้านเลย
มึงเม่ไปใส่
มีนอนอยู่โทรศัพท์ มีบ่ดินเค้ก
ถือจานถ่าละวันนี้เนาะ
อุ้ย ซุปเปอร์ไนท์ ซุปเปอร์ไนท์ถือจานซุปเปอร์
เบิ่งให้เบิ่งก่อน เจ้าของวันเกิดบ่ทันได้มาซ้ำ ชื่อจั่งใด ชื่อแจ็คกี้บ่นี่ สองข้อ โอ้ย บ่มีภาษาอังกฤษ เขียนภาษาอังกฤษบ่เป็น ไหนแต่ภาษาลาว อันนี้เจ้าของวันเกิดมาละ จะมีมาก่อนติ จิมมี่มาก่อน โอ้ย
ใหญ่บ่มีจาน ปานไหน ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ร้านปานไหน
นี่เจ้าของวันเกิด นี่เจ้าของวันเกิด สบายดีนี่ติ เจ้าของวันเกิดนี่
สบายดี
เออ สบายดีแม่อูนี่ ผมแม่อูสิเบิ่งนะนี่
เป่า
เอาแล้ว เป่าแล้วแล้ว
14
ปาดเลย ปาดเลยบัดนี้ ให้ปาดให้เจ้าของวันเกิดก่อน
โอ้ อย่าเป่าลูก อย่าเป่าลูก นั่งลูก เออ
ใช่ด่ะ
ไปเอาจาน
หม้อก็บ่กินอีกแหละ
เป็นพ่อจานเหรอ
เจ้าก็ซับซับซับไปก่อนติ
โอ้ เราจานใหญ่เด้อ เอาเรียงอีก จะคนละจานใหญ่ สี่
แม่แฮงบ่ค่อยสิมักปาดปานใดซะได้แม่นี่ก็ดี
มีแต่อาแปแล้วมัก
ທຸບ
ເຊັດ ເຊັດ.
ໂອ້ ສະບາຍໃຫຍ່.
ເຈົ້າຂອງວັນເກີດເອົາໄປແລ້ວ.
ເອົາໄປຫຼິ້ນທີ່ຈະມາເນາະ.
ແມ່ ໂອ້ ສະກ່ອນມາສະປູ.
ອ້າວ
ຈິ້ວກັນ
ມາ ຈິ້ວ ຖືບ່ວງພໍ
ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກເຮົາ ມາເດີ.
ເອົາຈິ້ວເດີ.
ເອົາ ກິນນຳກັນເດີ.
ຈຸ ຈຸເອົາຜ້າກະລົງ.
ໂອ້ຍ ບ້ານເກີດກັບປູ
ບ່ວງບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ຈິ້ວ.
ຈິ້ວໄດ້ແລ້ວ ຈິ້ວໄດ້ແລ້ວ ຍິ້ມແດ່ນີ້ຈິ້ວ.
ເອົາຕົວນີ້ບໍ່ລູກ?
ສະບາຍດີມີອູແດ່ຕິນີ້.
ສະບາຍດີອູແດ່.
ເຮີ້ຍ
ອູແດ່
ທູແດ່ ທູແດ່.
ບໍ່ໄດ້ຊວນນຳເຈົ້າ ກິນຢ່າງດຽວ ສາວຈິ້ວ.
ຄືບໍ່ຈານມາອີກລູກ ຈານມາພໍກັນໄດ້ຢູ່.
ເອົາຜ້າແກະ
ສີແດງບໍ່? ເອົາໃຫ້ໝີ່ກ່ອນນະລູກເນາະ. ໝີ່ກໍສີແດງ.
ເບິ່ງ
ເອົາໃຫ້ຄົນເຮືອນກ່ອນຊະ.
ເອົາ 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 ເອົານີ້.
ເອົາ ເຈົ້າ ເອີ ຕົວໃດກໍໄດ້ຄືກັນເລີຍຈານ.
ຈານ
ຈານແດງ. ເຂົາກໍໂຊນໃຫ້
ນີ້ແດງບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້ ຊິເມື່ອໃຫ້ແດງ. ໃຊ້ເປັນເລືອດແດງ.
ເຮຍກໍສົງໄສຈະໄດ້ອັນແດງໃຫ້ເຮຍແນ່.
ຜູ້ສາວຈະກີ້ບໍ່ມາ. ໂອ້
ແມ່ນ ຜູ້ສາວໝູຕິ.
ນະ
ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ເອື້ອຍໂຕໜ້າ.
ເຝົ້າຢູ່ໃສ?
ໄປນັ່ງເຝົ້າ
ເມື່ອກີ້ກໍເບິດມື້ບໍ່ໄດ້ອອກເລີຍ.
ຄືບໍ່ມາກິນນຳແດ່ຊະ.
ໄປເຝົ້າໄປເຂົາເດີ.
ກໍໄປເຝົ້າ.
ເອົາອີກແລ້ວ ໄປ
ໂອ້ຍ ຍັງໄປເຫລອ? ໃຊ່ລະ ຈ້າໄປກິນຕິລູກ.
ຈານນ້ອຍດູ.
ແມ່ມຶງກໍ
ດູໄດ້ບໍ່?